ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันศุกร์ที่ แปด มกราคม ตามติดประเด็นเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้เนี่ยนะคะมีข่าวที่ออกมาในทำนองของการเสียดสีนะคะเป็นความเคลื่อนไหวจากทางด้านของอิหร่านแล้วค่ะก่อนหน้านี้นะคะเรามีการรายงานกันไปนะคะว่าอิหร่านเนี่ยเขามีการยึดเรือบรรทุกสินค้าของเกาหลีใต้เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนนะคะกับเงินค่าไถ่ก็คือจะพูดว่าเป็นเงินค่าไถ่ก็ได้เพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขาอายัดเอาไว้ซึ่งอิหร่านเนี่ยอยากจะเอาเงินก้อนนี้เนี่ยนะคะไปจ่ายค่าวัคซีนปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะคะอิหร่านก็ออกมาระบุแล้วค่ะว่าจะไม่ซื้อแล้ววัคซีนนะคะจากทั้งสหรัฐและก็อังกฤษเพราะว่าถ้าหากว่าวัคซีนมันใช้ได้ผลจริงป่านนี้สหรัฐอเมริกาเขาคงประสบความสำเร็จในการป้องกันโควิดไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่ะ คือต้องบอกว่าตอนนี้เขาพยายามทดลองทดสอบกันอยู่นะคะไม่ใช่แค่สหรัฐหรือว่าอังกฤษเท่านั้นประเทศอื่นๆกันด้วยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
ขณะเดียวกันในเรื่องของฝากฝั่งการลงทุนก็ต้องบอกว่าตอนนี้หลากหลายที่เขาก็จับตาในเรื่องของนโยบายที่อาจจะออกมาเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยของบ้านเราก็จับตาเช่นเดียวกันนะคะว่าภาครัฐจะมีนโยบายอะไรออกมาเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยตอนนี้เราจะเห็นธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยเริ่มทยอยประกาศมาตรการช่วยเหลือกันมาแล้ววันนี้เลยทำให้ตลาดหุ้นไทยดูเหมือนจะมีความหวังทะลุ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดกันไปมูลค่าการซื้อขายก็ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าล้านบาทเดลต้ายังคงเป็นพระเอกอยู่
อ๋อนะคะพุ่งทะยานมากๆถึงแม้ว่าจะเจอ cash balance เข้าไปนะคะแต่ว่าไม่สามารถลดความร้อนแรงได้ละค่ะไปดูกันต่อนะคะอีกหนึ่งหุ้นที่ร้อนแรงเหมือนกันนะคะในเช้าวันนี้ต่อเนื่องเลยนะคะในตลาดหุ้นเกาหลีใต้นั่นก็คือหุ้นของรถยนต์ฮุนไดนะคะปรากฏว่าล่าสุดนะคะเขามีการออกข่าวออกมาแล้วค่ะระบุบอกว่าณปัจจุบันนี้บริษัทกำลังหารือกับ
ค่ะ ค่ะ
Apple อยู่ซึ่งในช่วงของปลายปีที่ผ่านมา Apple นะคะเพิ่งมีการประกาศความคืบหน้าว่าจะผลิตยานยนต์ไร้คนขับนะคะพอบอกข่าวออกมาแบบนี้ราคาหุ้นพุ่งขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยค่ะในรอบถึงสามสิบสองปีเลยทีเดียวนะคะมาดูความคืบหน้านี้กันค่ะเป็นข่าวเป็นคราวกันนะคะค่อนข้างจะดังเลยทีเดียวในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะหลังจากที่ราคาหุ้นฮุนไดพุ่งทำสถิติสูงสุดในรอบสามสิบสองปีนับตั้งแต่ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบแปด ปรับตัวสูงขึ้นนะคะถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ละค่ะ หลังจากที่บริษัทฮุนไดมอเตอร์ของเกาหลีใต้นั้นแถลงการระบุบอกว่ากำลังเจรจาในขั้นต้นกับ Apple Incorporated ของสหรัฐ หลังจากที่ Korea Economic Daily รายงานว่าทั้งสองบริษัทกำลังเจรจาเพื่อร่วมมือกันผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่รถยนต์ ส่งผลทำให้ราคาหุ้นนั้นพุ่งทะยานนะคะไม่เพียงเท่านี้ค่ะฮุนไดนั้นไม่ใช่เพียงแค่ผู้ผลิตรถยนต์นะคะที่เป็นหนึ่งในรายหลายๆรายนะคะที่เขาให้ความสนใจการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะคะแต่ถือว่าเป็นรายหนึ่งที่ มีความจริงจังมากๆ ทั้งผลิตรถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ไร้คนขับนะคะ แล้วก็ยังลงทุนอีกกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อตั้งกิจการร่วมค้าหรือว่า Joint Venture กับ เอ พี ที ไอ วี หรือว่า Aptiv นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งผู้ผลิตเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับ เพื่อยกระดับการใช้งานรถยนต์และเตรียมพัฒนาโรโบแท็กซี่ ซึ่งเป็นยานพาหนะขนส่งไร้คนขับให้วิ่งบนถนนได้จริงภายในอีก สอง ปีข้างหน้านะคะ ก็คือปี สองพันยี่สิบสอง ในขณะที่สำนักข่าวรอยเตอร์ก็รายงานนะคะ บอกว่าฟังความข้างเดียวมันไม่ค่อยจะแน่ใจนักนะคะก็เลยไปสอบถาม
ค่ะ
Apple ค่ะ ซึ่ง Apple นั้นปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นเกี่ยวกับรายงานข่าวนี้นะคะ โดยที่มีการรายงานก่อนหน้านี้ที่เราเคยรายงานกันไปนะคะว่า Apple กำลังเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติที่ตั้งเป้าจะผลิตออกมาให้ได้นะคะในอีกสักประมาณ สี่ ปีต่อจากนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ
เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปนะคะในภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยฮะรถยนต์ที่ใช้กำลังการผลิตไฟฟ้าเราก็จะได้ยินข่าวเขากันมานานแล้วนะคะเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งเราอาจจะได้เริ่มทดลองกันแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันพอพูดถึงในเรื่องของแวดวงธุรกิจตอนนี้หลายๆคนก็จะนึกถึงคุณแจ็คหม่า
ค่ะ
หายหน้าหายตาไปไหนกว่า
อ๋อ
สองสามเดือนแล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ธนาคารจีนซะยกใหญ่เลยทีเดียวนะคะเลยทำให้หุ้นที่เตรียมจะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยอาจจะต้องชะงักกันไปด้วยค่ะวันนี้มีความคืบหน้ามาด้วยนะคะทางด้านของอาลีบาบาค่ะที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวเป็นคราวเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ทางด้านของจีนเขามีการบอกกับสื่อมวลชนเลยนะคะว่าเซ็นเซอร์ข่าวนี้กันสักหน่อยเถอะเพราะว่าในเรื่องของประเด็นนี้ดูเหมือนว่าจะมีความอ่อนไหวทางด้านของการเมืองกันด้วยค่ะทางด้านของหนังสือพิมพ์
ค่ะ ค่ะ
Financial Times นะคะมีการรายงานว่ารัฐบาลจีนได้สั่งการให้สื่อภายในประเทศทำการเซ็นเซอร์รายงานข่าวเกี่ยวกับการตรวจสอบบริษัทอาลีบาบากรุ๊ปโฮลดิ้งในข้อหาละเมิดกฎหมายต่อต้านการผูกขาดตลาดสะท้อนให้เห็นว่าการตรวจสอบบริษัทอาลีบาบากำลังกลายเป็นประเด็นอ่อนไหวทางการเมืองของจีนค่ะโดยรายงานข่าวดังกล่าวนะคะเขาอ้างแหล่งข่าวว่าหน่วยงานโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลจีนมีคำสั่งให้สื่อท้องถิ่นใช้มาตรการที่เข้มงวดในการรายงานข่าวเกี่ยวกับการตรวจสอบบริษัทอาลีบาบาและสั่งห้ามไม่ให้สื่อท้องถิ่นรายงานข่าวในเชิงวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ โดยเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายกำกับดูแลของจีนได้เรียกตัวนายแจ็คหม่าผู้ก่อตั้งบริษัทอาลีบาลอาลีบาบานะคะรวมไปถึงผู้บริหารอีกสองคนของแอนท์กรุ๊ปเข้าพบก่อนที่จะนำหุ้นเข้าเทรดในตลาดหุ้นจีนและฮ่องกง ไอ พี โอ ครั้งใหญ่ที่สุดของโลกมูลค่าสูงถึง สามจุดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์และได้ตัดสินใจระงับการนำหุ้นของแอนท์กรุ๊ปเข้าจดทะเบียนในหุ้นของ H-Share ในตลาดฮ่องกงและระงับการจดทะเบียนหุ้น A-Share ในตลาด Star Market ของจีนด้วยโดยอ้างว่าทางบริษัทไม่เข้าเกณฑ์การจดทะเบียนในตลาดหุ้นค่ะ
ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนี้นะคะกดดันทำให้ราคาหุ้นอาลีบาบาในช่วงที่ผ่านมาปรับตัวลดลงอย่างหนักนะคะและก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นนะคะที่มีโอกาสจะถูกทอดถอนนะคะออกจากตลาดหุ้นสหรัฐด้วยแต่ว่าหุ้นที่ถูกถอดออกมาแล้วเนี่ยนะคะสรุปง่ายๆเลยนะคะล่าสุดนะคะตลาดหุ้นนิวยอร์กประกาศแล้วสื่อสารยักษ์ใหญ่ของจีนสามแห่งถูกถอดแน่นอนนะคะและล่าสุดก็เลยรับรู้กันต่อมาแล้วค่ะสำหรับดัชนีที่มีการคำนวณในสามหุ้นเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟุตซี่รัสเซลหรือว่า
ค่ะ
เอ็ม เอส ซี ไอ ประกาศถอดหุ้นดังกล่าวออกจากการคำนวณดัชนีเช่นเดียวกันละค่ะโดยทางด้านของ เอ็ม เอส ซี ไอ และ ฟุตซี่ รัสเซล นะคะเป็นบริษัทจัดทำดัชนีระดับโลกที่ประกาศถอดหุ้นของบริษัทสื่อสารจีนสามแห่งได้แก่ China Mobile China Telecom China Unicom ออกจากการคำนวณดัชนีหลังจากที่รัฐบาลสหรัฐนั้นประกาศแบนทั้งสามบริษัทนะคะโดย ฟุตซี่ รัสเซล นั้นบอกว่าจะถอดหุ้นทั้งสามตัวนี้ออกจากการคำนวณ ฟุตซี่ Global Equity Index และก็ดัชนี ฟุตซี่ Global China A Inclusion Index นะคะและในขณะเดียวกันค่ะ เอ็ม เอส ซี ไอ ก็ถอดหุ้นของทั้งสามบริษัทนี้ออกจากการคำนวณมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะถือว่าสอดคล้องกับที่ตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กประกาศปลดทั้งสามบริษัทออกจากตลาดเพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ลงนามนะคะในกฎหมาย The The Holding Foreign Company Accountable Act นะคะเป็นกฎหมายที่พุ่งเป้าไปที่บริษัทต่างชาติที่ไม่ทำตามกฎเกณฑ์ของสหรัฐอเมริกานะคะก็จะถูกถอดถอนนะคะออกจากตลาดหุ้นละค่ะ
พอมีการถอดถอนแบบนี้แน่นอนหุ้นตัวใหญ่ๆนะมีผลกระทบกระเทือนต่อภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นของเขาด้วยนะคะขณะเดียวกันติดตามกันต่อในส่วนของสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นอังกฤษต้องบอกว่าถือว่ายังคงเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันยังถือว่าเป็นไวรัสที่กลายพันธุ์กันด้วยสำหรับอังกฤษค่ะทำให้ตอนนี้เขามีมาตรการที่เข้มงวดเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะโดยทางด้านของอังกฤษนะคะเตรียมที่จะประกาศมาตรการที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นในสัปดาห์หน้าว่าคนที่เข้าไปหรือว่าจะเดินทางไปที่อังกฤษนะคะจะต้องมีการแสดงผลการตรวจเชื้อในการหาไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า กันด้วยค่ะโดยอังกฤษเขาประกาศนะคะผู้เดินทางเข้าโควิดต้องเป็นลบขณะเดียวกันตอนนี้ทีมฟุตบอลชื่อดังของอังกฤษอย่างอาร์เซนอลทีมอันดับ สิบเอ็ด ของพรีเมียร์ลีกเขาก็มีการแถลงข่าวผ่านเว็บไซต์เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ด้วยค่ะโดยทางด้านของรัฐบาลอังกฤษออกกฎให้ผู้ที่เดินทางเข้าประเทศต้องแสดงผลการตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นลบเมื่อไปถึงสนามบินโดยกระทรวงคมนาคมของอังกฤษมีการระบุค่ะ มาตรการใหม่จะเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป ซึ่งผู้โดยสารที่เดินทางโดยเรือเครื่องบินหรือว่ารถไฟ จะต้องแสดงผลการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ออกไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก่อนเดินทางมายังอังกฤษ โดยทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนายแกรนท์แชปนะคะก็บอกว่าแม้ว่าตอนนี้เราจะมีมาตรการสำคัญเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากต่างประเทศเข้ามายังอังกฤษ แต่ก็ต้องเฝ้าระวังเพิ่มเติมด้วย เนื่องจากมีไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศค่ะนอกจากนี้รัฐบาลอาจจะขยายระยะเวลาห้ามไม่ให้ผู้ที่เดินทางจากแอฟริกาใต้ รวมถึงประเทศอื่นๆในแถบแอฟริกาใต้เข้ามายังอังกฤษ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กลายพันธุ์ ซึ่งพบในแอฟริกาใต้ค่ะ พร้อมกันนี้นะยังได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ในสกอตแลนด์ แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือเพื่อบังคับใช้มาตรการเดียวกันนอกจากนี้นะทางด้านของทีมฟุตบอลชื่อดังของอังกฤษอาร์เซนอลค่ะ ซึ่งเป็นทีมอันดับ สิบเอ็ด ของพรีเมียร์ลีกได้แถลงผ่านเว็บไซต์สโมสรนะคะ บอกว่าตอนนี้เขาได้กู้เงินจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์หรือว่า สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท จากกองทุนกู้ยืมเงินเพื่อนิติบุคคลในช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า ซี ซี เอฟ เอฟ ของธนาคารกลางแห่งสหราชอาณาจักร หลังได้รับผลกระทบจากการสูญเสียรายได้ในช่วงที่ทั่วโลกเกิดการแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่นี้ค่ะ
ไปดูกันต่อนะคะ เรื่องราวของรายหุ้นกันบ้างนะคะ อย่างที่เราเคยรายงานกันไปนะคะ หุ้นของเทสลานะคะ
ค่ะ
ส่งผลทำให้อีลอน มัสก์นั้นขยับอันดับเศรษฐีขึ้นมาค่อนข้างหลายอันดับเลยนะคะ ปรากฏว่าล่าสุดนั้นส่งผลทำให้เขากลายเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งไปแล้ว
อืม ค่ะ
อ่านะคะ เรามาดูรายงานนี้กันค่ะ หลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ราคาหุ้นของเทสลานั้นพุ่งทะยานขึ้นมาณปัจจุบันนะคะ ราคานั้นอยู่เหนือระดับ แปดร้อย ดอลลาร์ต่อหุ้นแล้วนะคะ ดังนั้นก็เลยส่งผลทำให้อีลอน มัสก์ค่ะ ผู้ก่อตั้งเทสลาและ SpaceX ขึ้นแท่นเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก จากการมองถึงดัชนีมหาเศรษฐีของ Bloomberg Billionaire Index นะคะ ซึ่งระบุว่ามีทรัพย์สินมูลค่ารวมกว่า หนึ่งจุดเก้าห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา มากกว่านายเจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Amazon ที่ระดับ เก้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์นะคะ ซึ่งครองตำแหน่งบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ดังนั้นเรามาดูกันนะคะสำหรับตำแหน่งนะคะ สาม ตำแหน่งนะคะที่ราคาหุ้นพุ่งทะยานขึ้นมาอันดับหนึ่งนี่คือนายอีลอน มัสก์นะคะผู้ก่อตั้งเทสลาบริษัทนวัตกรรมรถยนต์ไฟฟ้าและ SpaceX บริษัทขนส่งทางอวกาศ มีทรัพย์สินมูลค่ารวม หนึ่งจุดเก้าห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ อันดับที่สองค่ะคือนายเจฟ เบซอสนะคะผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Amazon ค่ะ แพลตฟอร์มซื้อขายของออนไลน์ที่ยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ มีทรัพย์สินมูลค่ากว่า หนึ่งจุดแปดห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐอันดับที่สามคือนายบิลเกตนะคะผู้ก่อตั้ง Microsoft บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของโลก มีทรัพย์สินรวมมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสามสี่ แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ต้องบอกว่าราคาหุ้นนี่พุ่งทะยานยังไม่ทันรับรู้เลยนะคะ
ค่ะ
ว่ายอดขายของเขาเนี่ยสามารถทำได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใกล้เคียงกับปี
อืมค่ะ
สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง แต่นักลงทุนส่วนใหญ่คาดหวังนะคะกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้ามากกว่าไปแล้วล่ะค่ะ
คือต้องบอกว่าทั้งสามท่านเป็นบุคคลที่เราคุ้นเคยแล้วก็ชื่อรู้จักกันด้วยค่ะอย่างคุณอีลอน
อืม ค่ะ
มัสก์เนี่ยก่อนหน้านี้ปีที่แล้วที่หุ้นของเขามีการปรับตัวลดลงอันดับเขาก็หลุดไปเลยนะตอนนี้ดูเหมือนว่าตีตื้นกลับขึ้นมาได้อีกแล้วแล้วก็ดูเหมือนว่าจะรวยที่สุดแล้วเดี๋ยวไม่รู้ใครจะมาแซงกันด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ค่ะต้องรอติดตามต่อไปนะคะนอกเหนือจากนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะมาติดตามเรื่องราวของตลาดเงินตลาดทุนบ้านเรากันบ้างนะคะในมุมมองของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยจะประเมินอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเก้า ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ โอ ทู โอ ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่นี่ที่เดียววารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจสมัครสมาชิกโทร ศูนย์สอง หกเก้าหนึ่ง สี่หนึ่งสองหก ต่อ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ และ หนึ่งสามหนึ่งสาม การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเก้า ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ โอ ทู โอ ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่นี่ที่เดียววารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจสมัครสมาชิกโทร ศูนย์สอง หกเก้าหนึ่ง สี่หนึ่งสองหก ต่อ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ และ หนึ่งสามหนึ่งสาม
กราบละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
ต้องบอกว่าการเกิดการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะคะแน่นอนทำให้เศรษฐกิจไทยในปีนี้อาจจะมีการปรับตัวย่อลงไปหรือว่าฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดการณ์กันไว้นะคะเพราะว่านอกจากจะส่งผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจแล้วภาคการท่องเที่ยวการส่งออกหรือว่าแม้แต่การฟื้นตัวของภาคเอกชนภาคบริโภครวมไปถึงหนี้ด้วยเนี่ยก็ยังคงอยู่ในระดับสูงด้วยนะคะดังนั้นทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้มีคำสัมภาษณ์พิเศษแบบ
ค่ะ ค่ะ
Exclusive จากทางด้านของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยมาฝากกันด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
ตอนนี้เราก็มองว่าก็น่าจะเป็นการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ก็มีลักษณะว่าการฟื้นตัวเนี่ยจะไม่เท่าเทียมกันนะครับแล้วก็ใช้เวลานะฮะคือไม่เร็วนะฮะอันแรกเลยเนี่ย เรื่องของความที่มันไม่ไม่ไม่เท่าเทียมกันเนี่ย คือถ้าดูเนี่ยจริงๆเนี่ยมีหลายตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจที่มันสื่อว่า ดูเหมือนนะว่าถ้าเทียบระดับตอนนี้กับระดับก่อนวิกฤตโควิดเนี่ยดูเหมือนว่ามันฟื้นกลับมาละตัวอย่างเช่นส่งออกของเราก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของก่อนหน้านี้นะฮะตัวการบริโภคภายในประเทศเองนะฮะบริโภคเอกชนเนี่ยกลับมาจริงเท่ากับก่อนช่วงก่อนโควิดนะฮะและดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรมก็กลับมาเนี่ยอยู่ระดับเกือบเกือบ เท่าเท่าเท่าก่อนวิกฤตนะฮะจะถามคนทั่วไป ว่ารู้สึกเหมือนว่าเศรษฐกิจมันฟื้นกลับมา เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของก่อนวิกฤตโควิดหรือเปล่าผมตอบก็คือก็คือไม่นะฮะเราถามว่าทำไมตอบสั้นๆก็เป็นเพราะว่าบาง sector ตัวสำคัญสำคัญนะฮะมันยังไม่ค่อยฟื้นนะฮะตัวที่ชัดเจนที่สุดก็เรื่องของท่องเที่ยวนะครับซึ่งตัวนี้มันมีผลเยอะกับคนส่วนมากเพราะว่า sector ท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นการจ้างงานค่อนข้างเยอะนะครับประมาณที่เกี่ยวข้องไม่ทางตรงกับทางอ้อมเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยรายได้เนี่ยยังไม่กลับมาเหมือนเดิมนะฮะก็เป็นที่มาของคนเนี่ยส่วนมากเนี่ยถึงแม้ตัวเลขบางตัวเนี่ยดูเสมือนว่า เศรษฐกิจเนี่ยมันกลับมาค่อนข้างดีแล้วเนี่ยนะฮะยังยัง drop อยู่เยอะนะฮะ เรื่องแรงงานเนี่ยให้เห็นภาพให้ชัดหน่อยเนี่ยมันจะเป็นตัวถ่วงสำหรับปีหน้าเช่นเดียวกันเนี่ยนะฮะ ถ้าเราดูตัวเลขตัวเลขที่เราตามเนี่ยนะฮะคือว่า ไอ้ตัวเลขที่คนที่ตกงานจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกนะฮะหลักก็เป็นหลักแสนไม่ถึงล้านเนี่ยนะครับ แต่ว่าบ้านเราที่เป็นปัญหามันไม่ใช่คนที่ตกงานแต่มันเป็นคนที่ มีงานทำแต่ทำงานน้อย ตัวที่เราเรียกว่าเป็นเสมือนเสมือนว่างงานนะฮะแล้วก็เอาตัวเลขเนี้ยตัวเลขที่คนตกงานจริงๆเต็มๆนะฮะที่เป็นหลักที่เรียนเนี่ยนะฮะเป็นแสนๆเนี่ยนะฮะแล้วก็รวมกับคนที่ทำงานเนี่ย อาทิตย์หนึ่งไม่ถึงยี่สิบชั่วโมงนะฮะตัวนี้เป็นตัวที่เราดูนะฮะซึ่งตอนนี้ตัวเลขเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง ล้านคนอยู่นะฮะก็เป็นที่มาของทำไมถึงว่ารายได้คนนะฮะสภาพแวดล้อมโดยรวมเนี่ยคนยังรู้สึกเหมือนว่ามันยังไม่กลับมาฟื้นนะครับก็เลยการฟื้นอย่างที่เรียนเนี่ยมันมีลักษณะที่มันไม่ค่อยเท่าเทียมกัน ประเด็นที่สองลักษณะที่สองการฟื้นตัวปีหน้าเนี่ยนะฮะ ก็คือการที่มันฟื้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะฮะไม่ได้ไม่ได้เร็วมากนะฮะ ถามว่าตอนนี้ถ้าเราดูเทียบปลายปีนี้เนี่ยนะครับกับ ก่อนโควิดเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยรวมเนี่ยของ จี ดี พี เนี่ย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก่อนก่อนโควิดนะฮะใกล้เคียงกับมาเลมาเลอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่การฟื้นของเราเนี่ยช้ากว่าประเทศอื่นๆนะฮะเช่นถ้าเป็นสไตล์แบบอินโดเกาหลีเนี่ยเขาก็จะกลับมาณสิ้นปีนะฮะประมาณ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของระดับก่อนโควิดนะฮะถามว่าทำไมก็เป็นหลักๆก็เป็นเพราะว่าเราโดนหนักกว่าชาวบ้านเขาเยอะแล้วก็ถามว่าทำไมก็เป็นเรื่องของเนี่ยท่องเที่ยวเรานะฮะท่องเที่ยวเนี่ยเราพึ่งพาประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อินโดนะฮะแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยไอ้ผลกระทบในแง่ของโควิดที่มากระทบเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยโดนเขาเนี่ยน้อยกว่าเรามากนะเราได้โดนเต็มๆนะมันโดนเรื่องของของแรงแรงงานรายได้อะไรต่างๆด้วยนะก็เป็นที่มาของทำไมการฟื้นตัวของเราเนี่ยนะฮะ ยังฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะฮะแต่คงใช้เวลามีความไม่เท่าเทียมนะแล้วเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป
ปีนี้นะคะในมุมมองของธนาคารแห่งประเทศไทยประเมินว่าทิศทางของค่าเงินบาทเนี่ยนะคะมีความผันผวนสูงและต้านทานได้ยากนั่นหมายความว่าน่าจะมีภาพของการเปลี่ยนแปลงเม็ดเงินลงทุนไหลเข้าไหลออกมหาศาลนะคะซึ่งอาจจะส่งผลทำให้มีแรงเหวี่ยงของค่าเงินในขณะที่ต้านทานได้ยากก็คือส่วนใหญ่แล้วผูกติดกับความเคลื่อนไหวของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับได้นะคะดังนั้นปีนี้ก็อาจจะเป็นปีหนึ่งที่พิสูจน์นะคะความสามารถของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งถ้าใครอยากฟังแบบฉบับเต็ม
อืม
Exclusive แบบนี้นะคะติดตามกันต่อได้ที่วารสารการเงินธนาคารฉบับเดือนมกราคมที่จะใกล้วางแผงกันแล้วเร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาอัปเดตค่ะหุ้นฟรีโฟลตต่ำนะคะตลาดหลักทรัพย์นั้นจะจัดการอย่างไรกันบ้างค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเก้า ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ โอ ทู โอ ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่นี่ที่เดียววารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก ต่อ หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ และ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเก้า ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ โอ ทู โอ ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่นี่ที่เดียววารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก ต่อ หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ และ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ปากสะอาดค่ะ
ปากสะอาดครับ สะอาดสดชื่น สะอาดทั่วทั้งช่องปาก
สะอาดแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
ก็สะอาดแบบเทพไทยไงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
ติดตามภาวะการลงทุนกันต่อนะคะวันนี้ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีการแถลงข่าวกันด้วยนะคะว่าในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นทิศทางการดำเนินงานจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะขณะเดียวกันก็เตรียมที่จะเข้าไปพูดคุยกับทางด้านของกลต.กันด้วยค่ะเพื่อเข้าไปดูแลควบคุมในเรื่องของการดำเนินการลงทุนของนักลงทุนนะคะรวมไปถึงในเรื่องของเกณฑ์คุมหุ้นฟรีโฟลตต่ำกันด้วยค่ะโดยทางด้านของคุณภากรปีตถวชัยกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยวันนี้ออกมาเปิดเผยค่ะตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์อยู่ระหว่างพิจารณาปรับปรุงมาตรการการกำกับดูแลรวมไปถึงศึกษาหาข้อสรุปเกี่ยวกับมาตรการกำกับดูแลหุ้นที่มีสัดส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อยในระดับต่ำหรือว่าฟรีโฟลตต่ำจากปัจจุบันก็มีวิธีการจัดการอยู่ประมาณ
อืม
สามถึงสี่ solution ซึ่งหากได้ข้อสรุปก็จะนำเสนอต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เพื่อออกเป็นหลักเกณฑ์ค่ะโดยที่ผ่านมานะคะตลาดหลักทรัพย์ก็มีขั้นตอนการกำกับดูแลในส่วนของหุ้นที่มีฟรีโฟลตต่ำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้มีการกระจายการถือหุ้นรายย่อยอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนชำระซึ่งเกณฑ์ดังกล่าวหากเทียบกับต่างประเทศถือว่าไม่ได้ต่ำค่ะเพราะว่าต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การเปิดเผยข้อมูลให้ผู้ลงทุนได้รับทราบเพื่อกระตุ้นให้บริษัทจดทะเบียนมีฟรีโฟลตเพิ่มขึ้นนะคะให้ได้ตามเกณฑ์ส่วนการซื้อขายหลักทรัพย์นะคะที่มีฟรีโฟลตต่ำนั้นตลาดหลักทรัพย์ดูแลทุกบริษัทอย่างเท่าเทียมกันตามสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นโดยหากพบว่ามีราคาซื้อขายที่ผิดปกติก็จะมีการติดตามให้บริษัทจดทะเบียนนั้นๆเปิดเผยถึงพัฒนาการที่มีผลต่อความเคลื่อนไหวของราคาหลักทรัพย์ด้วยเพื่อให้นักลงทุนได้รับทราบอย่างเท่าเทียมกันค่ะรวมถึงมีมาตรการกำกับดูแลการซื้อขายต่างๆเช่นการซื้อขายด้วยบัญชีวางเงินล่วงหน้าเป็นต้นด้วยค่ะ
หนึ่งในกรณีตัวอย่างก็คือเดลต้านี่แหละนะคะหลังจากที่ตัวหุ้นอาจจะมีปริมาณหรือว่าสภาพคล่องในตลาดค่อนข้างน้อย
อืมค่ะ
มันทำให้โอกาสในการเก็งกำไรแล้วก็ผลักดันราคามันเป็นไปได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะสร้างความผันผวนแล้วก็อาจจะเกิดความเสี่ยงสำหรับนักลงทุนที่อาจจะรับทราบข้อมูลข่าวสารได้ไม่อย่างทั่วถึงละค่ะ ทีนี้เราไปดูกันบ้างนะคะ เรื่องราวของโควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบันนี้นะคะ
ค่ะ
หลายๆท่านได้รับผลกระทบนะคะ ทางด้านของสถาบันการเงินก็ออกมาตรการต่างๆ เพื่อที่จะช่วยเหลือละค่ะหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของกรุงศรีคอน sumer นะคะ ตอนนี้มีแผนในการที่จะลดดอกเบี้ย แล้วก็ยืดระยะเวลาผ่อนให้ค่ะ ในฐานะผู้ให้บริการด้านบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็เลยประกาศค่ะลดยอดชำระขั้นต่ำต่อเดือนเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับบัตรเครดิตและ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เฉพาะลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ ทางตรง เช่น พนักงานลูกจ้างเจ้าของกิจการที่อยู่ในธุรกิจที่ไม่สามารถเปิดให้บริการได้ตามประกาศของสบค ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบทางอ้อมนะคะบริษัทก็สามารถที่จะขยายระยะเวลาสมัครร่วมมาตรการช่วยเหลือนี้ได้โดยลูกค้าที่มีสถานะบัญชีปกตินะคะด้วยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็นกรณีพิเศษสำหรับบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลพร้อมขยายระยะเวลาผ่อนชำระนานสูงสุดได้ เก้าสิบเก้า เดือนโดยลูกค้าต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับการพิจารณาเป็นรายบุคคลนะคะผ่านแอปพลิเคชัน You Choose ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ส่วนทางด้านของมาตรการที่ช่วยเหลือลูกค้าที่มียอดค้างชำระนะคะด้วยการปรับลดยอดในการผ่อนชำระรายเดือนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนทั้งบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลลูกค้าสามารถแจ้งความจำนงและรับการพิจารณาเป็นรายกรณีเพื่อหาวิธีช่วยแบ่งเบาภาระทางการเงินของลูกค้าร่วมกันได้ค่ะ
ซึ่งมาตรการอื่นๆที่เตรียมจะออกมานะคะวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ก็บอกว่าเดี๋ยวการประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์หน้าเตรียมที่จะมีการพูดคุยแล้วทำมาตรการเพิ่มเติมทั้งปล่อยเงินกู้
อืม ค่ะ ค่ะ
การพักชำระหนี้นะคะรวมไปถึงดูแลภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรวมไปถึงประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นความคืบหน้านะคะที่นำมาฝากกันนะคะพักผ่อนกันเสาร์อาทิตย์นะคะดูแลสุขภาพและกลับมาพบกันค่ะในเวลาสี่ทุ่มของวันจันทร์หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ True เอ็กซ์ อาร์ Studio Studio อัจฉริยะครับ